ทางด้านของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับก็มอบรางวัลเชิดชูผู้ทำความดีเพื่อสังคมด้านกีฬาครับ คุณเกษรามันชุศรีครับกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมอบรางวัลเซตนะครับเชิดชูผู้ทำความดีเพื่อสังคมประจำปี 2559 ครับสาขาส่งเสริมกีฬาให้กับนายเจตบุญเป่งและนายสนธยางามแยะนะครับที่อุทิศตนเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับสังคมด้านฟุตบอลพร้อมกันนี้ครับสมาคมประวัติศาสตร์ฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับมอบรางวัลพลตรีสำเริงชัยยงให้กับทั้งคู่พร้อมกับเงินสนับสนุนคนละ 250,000 บาทครับขณะเดียวกันมูลนิธิตลาดหลักทรัพย์นะครับยังสนับสนุนสมาคมประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยอีก 1,500,000 บาทครับ
ในปีนี้ก็เป็นปีที่ 10 ที่เราได้มา2ท่านที่ยืนอยู่ข้างๆนี้นะคะ ต้องเรียนจริงๆว่าแต่ละท่านที่เราได้มาในแต่ละปีนั้นเนี่ย เราถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแม้ว่าแต่ละท่านที่มาเนี่ยจะเป็นเรียกว่าอยู่ในต่างจังหวัด หรือดำเนินงานในเรื่องเกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับโรงเรียนนะคะ แต่มันเป็นการจุดประกาย เพราะว่าเราคิดว่าแม้กระทั่งเราทำเรื่องเล็กๆ แต่เราทำเพื่อส่วนรวม เราไม่ได้ทำเพื่อตนเองเนี่ย มันจะเป็นประเด็นที่เราบอกเราเชิดชูผู้ทำความดี
ไปดูผลงานความดีของทั้งคู่นะครับนายเจตบุญเป็งครับอาสาสมัครผู้รับผิดชอบเยาวชนในโครงการเกยอโพครับก้าวสู่ความไพบูลย์ณโรงเรียนบ้านบ่อแก้วอำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่ครับค้นหาเด็กๆกะเหรี่ยงนะครับตามหมู่บ้านขุนเขานำมาสอนเรื่องจริยธรรมโดยใช้กีฬาเป็นสื่อ ส่วนทางด้านของนายสนธยางามแยะครับจิตอาสาสอนฟุตบอลเด็กในชุมชนและเด็กด้อยโอกาสครับซึ่งขาดทักษะการเล่นฟุตบอลโดยนำเด็กในชุมชนอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับมาอาศัยที่บ้านและก็ฝึกสอนฟุตบอลโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายครับและก็หาทุนมาสนับสนุนเด็กเป็นระยะเวลานับ10 ปีแล้วครับ